ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองแล้วครับ ทริปนี้เริ่มต้นด้วย ความที่อยากจะแบบ ไปสัมผัสทะเลใต้หน่อย เพราะมันหน้าเนี่ยเมษาละทะเลใต้น่าจะงดงามเป็นอย่างยิ่ง แต่การที่เราจะเดินทางโดยวิธีอื่น มันคงจะเสียเวลาไปอะครับ ก็เลยจำเป็นต้องควัก ตังค์เพื่อที่จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน เราจะได้ประหยัดเวลา เราจะได้สัมผัสอะไรได้เยอะขึ้น ตอนนี้ก็รอที่จะเข้าไปข้างในเกต เพราะว่าตอนนี้เราก็เช็คอินอะไรกันหมดแล้วล่ะ รออย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้ประมาณ ตี 5:30เดี๋ยวสักพักก็จะได้เวลาเข้าไปข้างในละ การเดินทางมาเกาะพระทองนะครับ ครั้งนี้เราได้เดินทางโดยเครื่องบินครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ จะเดินทางโดยรถก็ได้ แต่ว่าที่เราเลือกเครื่องบินเพราะว่ามันประหยัดเวลานะครับ มันใช้เวลาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าใช้เดินทางจากดอนเมืองเนี่ย มันลงได้2ที่ครับ ก็คือลงได้ที่สุราษฎร์ก็ได้ หรือว่าลงที่ภูเก็ตก็ได้ แล้วแต่จะเลือกเส้นทางนะครับ เพราะว่า2เส้นทางนี้ระยะทางเท่าๆกันนะครับ สุดท้ายเราก็มาถึงสนามบินภูเก็ตจนได้ครับ ต่อไปเราก็คงหารถที่จะมาเกาะพระทองกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ลงจากเครื่องก็ ออกมานอกสนามบินแล้วครับ กำลังจะเตรียมไปหารถที่จะไปเกาะพระทองคิดว่าอาจจะต้องเหมาไป ไกลอ่ะไกล จากเครื่องบินต่อรถ แล้วก็มาต่อรถอีกทีนึง <laughs> คือตอนนี้เรามาจากภูเก็ตก็มาถึงคุระบุรีแล้วครับ แล้วเนี่ยจากคุระบุรีตรงเนี้ยก็คือรถคันนี้เดี๋ยวจะพาผมไป ที่ท่าเรือ นะครับ ไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะนั่งข้ามเกาะ เพื่อที่จะนั่งจากตรงเนี้ยไปเกาะพระทองครับเนี่ยก็นั่งคันนี้ไปแหละ ของเยอะแยะเลยไม่รู้ของใครพอดีจอยทัวร์มา มีลูกทัวร์ด้วย เมื่อเรานั่งรถเสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยเรือครับ เรือนี้ก็จะเป็นเรือหางยาวครับ อย่างที่เห็น เรือหางยาวของชาวบ้านครับ ก็คือใช้วิธีการเหมาลำเรือมาเลย เราก็จะนั่งจาก ฝั่ง อำเภอคุระบุรีมายังเกาะพระทองใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ นั่งเรือไปประมาณ1ชั่วโมง นั่งไปเรื่อยๆ สองข้างทางก็ประมาณนี้ ป่ากงกลางซะส่วนใหญ่อะ วิธีที่เดินทางง่ายๆที่สุดก็คือขับเรือมาตรงอย่างเดียวเลยครับแต่เสียเวลานิดนึงคือใช้เวลามากหน่อยคือเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องอ้อมป่าชายเลนมาเพื่อที่จะมาสู่ทะเลนะครับปากอ่าวนั่นเองแต่คราวนี้ครับมันเป็น เส้นทางที่เป็นที่รู้กันของคนท้องถิ่นครับแต่ว่าที่สำคัญคือคนท้องถิ่นเขาบอกกับผมว่าการที่จะมาเส้นนี้ได้ต้องอยู่ที่น้ำด้วยเพราะบางทีน้ำมันต่ำจนเกินไปอย่างเงี้ยมันลดจนต่ำเกินไปเรือไม่สามารถเข้าได้มันเรืออาจจะติดได้นะครับแต่คราวนี้เขาสังเกตน้ำแล้วเห็นเรื่องของน้ำที่มันไหลเข้ามาแล้วน้ำเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเขาก็เลยตัดสินใจว่าน้ำน่าจะ พอสำหรับให้เรือเนี่ยผ่านมาได้เขาก็เลยใช้วิธีทางลัดครับ ลัดเกาะหรือว่าลัดไอ้ป่าชายเลนเข้ามาเลยนะครับแล้วก็มาโผล่ตรงปากอ่าวเลยก็อาจจะร่นระยะเวลาได้นิดนึงนะครับ เมื่อถึงเกาะพระทองก็ มันจะเป็นสถานที่เงียบๆนะครับเราก็ใช้วิธีการคือขนสัมภาระผ่าน2แบบครับก็คือมันจะมีรถ อีแต๊กครับแล้วแต๊กก็ได้หรือว่าวันนี้เขาเอารถพ่วงมารับพ่วงข้างนะครับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมารับนะครับมันก็เป็นได้2วิธีเหมือนกันครับเพราะว่าชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะใช้ยานพาหนะเป็นรถอีแต๊กคือรถไถครับแล้วก็มาพ่วงหรือรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับเป็นยานพาหนะของคนบนเกาะนะครับแต่วันนี้เราก็ไม่ได้ขึ้นรถพ่วงข้างมาครับเพราะว่ารถพ่วงข้างเราเต็มไปด้วยสัมภาระเราก็ใช้วิธีการเดินเพราะว่า มาถึงเกาะพระทองแล้วโฮมสเตย์ที่เราติดต่อไว้เนี่ยมันอยู่ติดกับท่าเรือเลยเรา ก็เลยใช้ ตัดสินใจว่าเดินมายังโฮมสเตย์ดีกว่านะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้ไกลมากนักจากท่าเรือครับ
วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
คือต้นกาหยีนี่ถ้าเป็นคนภาคกลางก็จะรู้จักในนามต้นมะม่วงหิมพานต์ เวลา เราไปซื้อ ตรงที่เขาขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็จะเป็น ลูกงอๆที่เราเอามาอบไว้แล้วนะครับใส่ถุงแล้วมากิน คนส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ลักษณะแบบนั้นไปแล้วสำเร็จรูปไปแล้วนะครับแต่วันนี้เราพาไปดูต้นเลยครับต้นมันก็มีหลายแบบคือที่สำคัญของต้นมันต้นไม้ชนิดนี้เติบโตง่ายมากครับ ชนิดแบบว่า เอาลูกโยนทางไหน มันก็จะขึ้นตรงนั้นเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ต้นไม้เนี่ยทน เขาเรียกว่าทนแดด ทนกับดินทรายได้ดีมากครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยชอบที่จะขึ้นตรงบริเวณชายหาดนะครับชายทะเลอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย
ดีเลยครับ
ลักษณะของมันคือใบมันจะเนี่ยสังเกตได้ไหม ใบมันแข็งๆนะ
ครับแข็งแข็ง
แต่ปกติคือต้นมันจะออกแบบ
เป็นผุมสองผุมครับสองผุม
เป็นผม เป็นผมที่แบบ
ครับ
เห็นผมเล่นเดินทางมันจะส่วนใหญ่จะมี
ใช่ใช่
แต่มันขึ้นดี
ถ้า มันอยู่ในระยะการปลูก
อ่า
ถ้าเราปลูกห้าง
ครับ
ส่งผุมมันก็จะเตี้ยแล้วก็กว้าง แต่ถ้าเราปลูก
อืม
ชิดๆทีๆอันนี้นะ
ครับ
มันก็สูงมันก็คือจะแข้งขึ้นกันขึ้นจะสูง
อืม คือถ้าเราเมื่อกี้โกเขาบอกว่าถ้าเราปลูกห่างๆกันต้นมันจะเป็นพุ่มหนาๆกว้างๆออกไป
ครับ
นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราให้มันเนี่ยอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับอย่างอื่นมันจะแทงยอดสูงขึ้นไปนะครับเป็นลักษณะธรรมดาของต้นไม้นะ แต่ที่นี่มันเป็นดินทรายแสดงว่ามันต้องเหมาะกับ เนี่ยมันต้องเหมาะกับดินทราย เพราะเห็นมันขึ้นดีมากเลย
ผม
เมื่อก่อนโก ได้ปลูกเป็นหลายๆปลูกไปค่ายมั้งไหมครับ
เคยปลูกก่อนสึนามิมีพันกว่าต้น
อ๋อ ก่อนซึนามิมีอยู่พันกว่าต้นตอนนี้หลังจากซึนามิเลิกกี่ต้นครับ
<laughs> ครับ โดนสึนามิเหลือ7 ต้น
คือเมื่อก่อนโกเขาก็ ปลูกไว้เหมือนกันครับปลูกไว้ก่อนที่สึนามิจะมาลงที่นี่ พูดเหมือนแบบง่ายๆเนาะสึนามิมาลงที่นี่ก่อนที่จะเกิดสึนามิเนี่ยโกเขาก็ปลูกไว้พันกว่าต้นแต่ตอนเนี้ยเหลืออยู่7 ต้น <laughs> สึนามิกินเรียบไปหมดแล้วครับอ๋อ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่ามันกำลัง
ช่วงนี้ไม่มีเหรอ
จะหมดแล้ว
อ๋อจะหมดแล้ว
จะหมดฤดูมาแล้ว
จะหมดฤดูมันแล้ว ปกติมันออกเยอะๆนี่หน้าไหนครับ
ช่วง เนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมา
มามีนา
ช่วงเดือนใช่มีนาครับมีนา
เมษามีนา กุมภามีไหมกุมภามีนาอย่างเงี้ยเหรอ
กุมภาเริ่ม
เริ่มอ๋อพอมีนาปุ๊บก็เริ่มสุกเต็มที่เลย
มีนาจะชุกชุมที่สุด
จะชุมที่สุดเลย อ๋อผมเคยกินนะมันเป็นลูกหวานๆเนี่ยฝาดๆหน่อยๆใช่ไหม
ครับใช่ครับ หวาน อมฝาดฝาด
ถ้า ไอ้นี่พอมีลูกให้กินบ้างไหมครับ
พอมีอยู่บ้างพอจะเก็บได้บ้างครับ
เอาที่เก็บไหม เก็บลองเก็บดูลงมาดูสักลูกไหม
เอาไหม ลองเก็บไหม
มีไม้เก็บไหม
ครับมีครับมีครับ
จริงๆวิธีการเอาลูกกาหยีก็เหมือนกับเราสอยมะม่วงครับง่ายๆมีตะกร้ามีตะกร้อแล้วก็ สอยมันลงมาเลยเพื่อไม่ให้ผลมันร่วงลงพื้นก็จะมีตาข่ายนิดหน่อยนะครับในการรองจริงๆคนที่อยู่ติดทะเลหรือว่ามีบ้านอยู่แถวทะเลก็เห็นลูกเนี่ยครับเม็ดมะม่วงเนี่ยมาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าคนบางกลุ่มอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า ลูกหรือว่าผลของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยสามารถรับประทานได้แต่ มันรับประทานได้ก็จริงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ารสชาติมันออกจะเฟื่อนๆฝาดๆหน่อยมันอาจจะไม่ได้หวานเหมือนชมพู่มันไม่ได้หวานเหมือนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่ารับประทานได้ไหมรับประทานได้ครับก็ผมสาธิตไปเรียบร้อยกัดไปชุ่มเลยฮะชุ่มปากเลย เห็นไหม เด็ดเด็ดเด็ดนี่เดี๋ยวบิด บิดฟ้าฟึบ แล้วเอาลูกนี้ไปคั่วเดี๋ยวเราจะเอาลูกนี้ไปคั่ว แต่ลูกนี้กินได้ปะ กัดเลยปะ ต้องกัดตรงนี้เหรอ
ฉีก เด็ดเป็นชิ้นไปเลย
ฉีกนะ
ฉีก
กัดเลยดีกว่า กัดนะ กัดนะโปรดิวเซอร์กดกัดนะ <laughs> ลองดูอ่ะ ฝาดว่ะ ตรงนี้ค่อนข้างฝาด มากเลย ข้างใน ลองดูสักคำไหมล่ะ เอาปะ ไม่เอาอ่ะ ไม่ค่อยอร่อยดีว่ะ เนี่ยน้ำมันเยอะมากเลยอ่ะ ฝาดดีพี่ วิธีการเอาไปคั่ว เราถ้าคนส่วนใหญ่จะเห็น ก็เห็นแค่มันอบมาแล้วก็จะเป็นเมล็ดที่กินสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ แต่ที่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการกิน คือผมเองก็กินอย่างนี้นะครับมันเป็นวิถีชีวิตของคนริมทะเลที่อยู่กับต้นกาหยีนะครับหรือว่าต้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์คือเราไม่ได้เอาไปอบหรือว่าไม่ได้เอาไปปรุงรสด้วยวิธีการอื่นเราใช้แค่การเอาเมล็ดมันมาใส่ เขาเรียกว่าใส่ถาดใส่ถาดสังกะสีนะครับ ใส่มันลงไปเลยแล้วก็ก่อไฟข้างล่าง ก่อไฟข้างล่างพอไฟมันเริ่มร้อนเอาเม็ด กาหยีลงไป พอไฟเริ่มลุกท่วมขึ้นมาเม็ดกาหยีเนี่ยมันจะมียางซึ่งยางเนี่ยมีคุณสมบัติในการติดไฟ เมื่อไฟลุกขึ้นมาเต็มที่ปุ๊บมันก็จะมาท่วม ทำให้เม็ดกาหยีติดไฟขึ้นมาด้วยนี่คือลักษณะของการคั่วเม็ดกาหยีแบบโบราณโบราณเลยทั้งหมดเนี่ยโบราณโบราณนี่ก็จะใช้อย่างเงี้ยครับใช้วิธีการอย่างเงี้ยแล้วเวลาเรา คั่วเสร็จ คั่วไปได้ระยะหนึ่ง โกเขาบอกว่าเคล็ดลับง่ายนิดเดียว คือคุณอย่าหยุดกวนมันถ้าคุณหยุดกวนมันเมื่อไหร่เม็ดกาหยีเนี่ยมันจะไหม้เฉพาะด้านเดียวมันก็จะทำให้สุกบ้างไม่สุกบ้างมันก็จะทานไม่อร่อยฉะนั้นคั่วอย่างเดียวเท่านั้นครับคั่วไปเรื่อยๆคั่วจนไฟลุกเลยครับ เราก็ ง่ายๆครับ จับมันลงมาบนดิน เข้ามาคั่วต่ออีกเล็กน้อย แล้วพอได้ที่ปุ๊บคว่ำครับ ง่ายไหมครับคว่ำอย่างเดียวเลยครับคว่ำเพื่อที่จะกลบให้ไฟมันดับนะครับถ้าไฟไม่ดับเราก็ใช้ไม้เกลี่ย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 นะครับเกลี่ยเสร็จทำยังไงต่อ จะต้องเอาไปเข้าเครื่องไหมหรือว่าจะต้องเอาไปทำยังไงต่อเอาไปเข้าวิธีการอบไหมไม่ครับ มีไม้ มีกระดานรอง ที่เหลือคือใช้มือทุบครับทุบทุบเท่านั้นครับทุบไปเรื่อยๆทุบจนเนื้อไอ้เปลือกมันค่อนข้างจะยุ่ยแล้วก็สามารถแบะออกมาได้แล้วเนื้อในเราก็จะเอาไปกินนั่นแหละครับวิธีการกินลูกกาหยี
วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ถามไม่เลยนะ ขึ้นน้ำลงนะ หาหอยชักเตน หาไม่ได้ทุกวันนะ มันต้องหา ช่วงต้องดูช่วงน้ำด้วย มันจะมีน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมพี่ น้ำขึ้นน้ำลงเราต้องเช็คด้วยว่า กี่ค่ำ ถ้าสมมุติว่ามันน้ำไม่ลงก็หาไม่ได้ นะ ธรรมชาติก็อย่างนี้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวลง
เอาแน่นอนกับมันไม่ได้
เดี๋ยว
โอ้โหนะครับ นานๆทีเมื่อกี้คุยกันมาตั้งแต่ตอนขามาแล้วบอกว่าขับยากไหมเรือหางยาวเนี่ย เขาก็บอกว่าขับไม่ยากหรอก พี่ก็บอกขับไม่ยากหรอก แค่เอา มือจุ่มๆ ผลักๆทำไงไม่รู้ไปละ รับชะตากรรมกันเอาเองนะ เดี๋ยวลองไปดูกันนั้นไหนๆก็มาอยู่โฮมสเตย์แล้วก็ต้องทำให้มัน เหมือนทุกอย่างดิ แต่ตอนนี้สตาร์ทไม่ได้ คราวนี้มีโอกาส ถึงสถานที่จริงถึงบนเรือจริงก็อดที่จะขอพี่เขาทดลองขับ ไม่ได้ก็เลย อาสาเป็นแค่คนคัดท้ายดีกว่าใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าคัดท้ายเพราะว่าเรือนี่มันจะเป็นเรือหางยาวแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่า หางเสือครับโยกไปหน้าโยกถอยหลังมีอยู่2อย่างคือโยกหน้าโยกหลังโยกหน้าขวาโยกหลังซ้ายประมาณนี้ผมก็คอยบังคับนั้นก็สนุกดีครับเพราะว่าเป็นความแปลกเป็นความสนุกที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนนะครับมันก็สร้างสีสันให้กับชีวิตได้ดีอย่างหนึ่งเหมือนตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เขาหาหอยชักตีนแล้ว แต่ก่อนที่จะไปถึงหอยชักตีน เผื่อใครยังไม่รู้นี่ หญ้าทะเล
ไม่ลงมาเยอะ
นี่หญ้าทะเล
แต่ว่าได้ไหมอ่ะ
หญ้าทะเลนี่จริงๆนะครับเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตที่หายากที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะ ก็คือพยูน อย่าเรียกว่าปลานะต้องเรียกว่าพยูน ซึ่งเป็นสัตว์ที่เหลืออยู่ไม่กี่ตัวเมื่อก่อน ก่อนที่จะมีการอนุรักษ์เกิดขึ้นเหลืออยู่ประมาณ30ตัวทั้งประเทศไทยแต่ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วล่ะ เป็นร้อยแล้วล่ะก็แค่ร้อยอยู่ดีครับจากที่มีเยอะ เวลาหาหอยชักตีนเขาจะดูช่วงที่น้ำมันลงคือปกติบางทีถ้าน้ำมันไม่ลงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินหาหอยได้เพราะว่าการเดินหาหอยนี่คือมันต้องเดินบนเนินสันดอนที่น้ำลดนะครับวิธีการเดินหาก็ง่ายๆเลยครับใช้ตาดูอย่างเดียว เพราะหอยมันไม่ต้องเอาตีนเขี่ยหรือว่าไม่ต้องทำอะไรกับมันทั้งนั้นแต่ใช้วิธีการสังเกตเป็นหลักครับหอยมันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลเราก็ต้องค่อยๆสังเกตว่า รูปร่างมันเป็นอย่างนี้นะเราก็ค่อยๆดูทีละส่วนของพื้นที่ที่เราเดินนะครับโอ้นี่ถ้าผมเดินเอาง่ายๆถ้าผมเดินผมไม่เห็นนะ ดูดิจะเห็นได้ไงเนี่ย
นี่ตัวนี้มองยากกว่า
โอ้โห อันนี้ก็หอยชักตีนเหมือนกันฮะทำไมมันยาวๆอ่ะ
ใช่ใช่ เปลือกมันเขาที่ เขาเรียกเปลือกบาง
อ๋อเปลือกบาง
ครับไอ้นู้นเปลือกหนา
อ๋อมีแบบเปลือกบางเปลือกหนาด้วย
ใช่
ไม่ใช่จับหอยชักตีนเจออย่างอื่น
นี่อีกตัว
เอาวะมีกินแล้วงานนี้ พี่มองเห็นได้ไง ชินนะพี่
ชินนี่หนึ่งตัว
โอ้โห มอง ให้ตาย
ถึงแบบ
มองไม่เห็นอะไรสักตัวเลย
ไอ้แบบนี้ก็หอยชักตีนแต่ว่ามีน้อย
อ๋อมีน้อยอ๋อเนื้อมันน้อย
เนื้อมันน้อยตัวมันจะยาวผิดกันใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย
ถึงส่วนมากอันนี้เขาจะบอกว่า
ส่วนใหญ่เขาเอาตัวไหนครับ
ตัวนี้เอาพวกนี้
เอาพวกนี้
ไอ้นี้จะเป็นตัวผู้
นี่เป็นอ๋อนี่คือตัวผู้
จะ ใช่ตัวเมีย
จะบาปไหมเนี่ยกูจับมึงไปกิน ไม่บาปหรอกเนาะขอเถอะ อันนี้คือ
นี่ไงเก็บเลยเก็บเลย
อ๋อนี่คือตัวผู้ เนี่ยคือตัวผู้ อันนี้คือตัวเมีย ตัวผู้จะเรียวๆเขาบอกว่าไม่นิยมเอาไปรับประทานเนื้อมันน้อย ต้องใช้แบบนี้เนี่ยแบบนี้ฝั่งซ้ายมือเนี่ย แบบเนี้ยถึงจะเรียกว่าเอาไปรับประทานที่เขาขายกันนะครับ
ใช่
ก็เนี่ยก็จะเอาไปส่วนตัวผู้เราก็ปล่อยให้เขาไปผสมพันธุ์ แต่พี่เขาหาเก่งมากครับเขาดูแป๊บเดียวเขาก็เห็นแล้วว่านี่หอยนะแล้วที่สำคัญไปคราวนี้ หลากหลายหอยครับได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยว่าแต่ละหอยมันมีความสำคัญยังไงมันมีอันตรายยังไงนะครับ นอกจากหอยแล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยครับมันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่มากเพราะว่าที่เนี่ยเขาอนุรักษ์นะครับวิธีการเก็บหอยเขาก็ไม่ได้เก็บทั้งหมดตัวไหนเล็กเขาก็ไม่เก็บเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเก็บหมดมันก็ไม่มีอะไรกินเขาก็ไม่มีอะไรกินแล้วก็มันไม่สามารถเติบโตได้อีกฉะนั้นตัวเล็กเขาจะไม่เอานะครับเขาจะเอาเฉพาะตัวที่เขาใช้ประโยชน์ได้ซึ่งผมว่าแง่คิดที่ผมได้จากการไปตรงนี้คือคนพื้นที่จริงๆ เขาอนุรักษ์อยู่ในวิญญาณของเขาอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องไปสอนเขาให้อนุรักษ์ไม่จำเป็นต้องไปขยันขยอให้เขาอนุรักษ์เขาอนุรักษ์ด้วยความเป็นเขาอยู่แล้ว เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไม่อนุรักษ์เขาก็จะไม่มีกินฉะนั้นคนอย่างเราเองต่างหากเวลาเรามาเที่ยวอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำตามคนพื้นถิ่นด้วยก็คือต้องอนุรักษ์ตามเขาด้วยไม่ใช่แบบไปล้างไปผลาญไปเที่ยวแล้วก็ไปล้างผลาญเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับฉะนั้น ตรงเนี้ยผมว่าสำคัญมากของคนที่มาเที่ยวทะเลหรือว่าที่ไหนก็ตามครับ เนี่ย ถ้าเดินไม่ระวังนะ หอยเม่น เห็นไหม โอ้มันสู้ด้วยว่ะ เวลามาที่อย่างเงี้ยต้องตามพี่เขาเลยนะ นี่ถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้านี่ซวยเลยนะนี่